สวัสดีเพื่อนที่น่ารักนะครับมาอยู่กับผมแบงค์กับเกม เอ็น เอฟ ที Cryptogodz ก่อนอื่นเลยคลิปนี้ไม่ได้เป็นการแนะนำเพื่อนๆลงทุนคิดวิเคราะห์แยกแยะไตร่ตรองกันโอเคนะครับผมก็ Cryptogodz นะครับอยู่ใน บี เอส ซี นะครับเพื่อนๆก็ตอนนี้เอ่อ list ในเรื่องของสัญญาณเหรียญเรียบร้อยแล้วนะครับเกมนี้นะครับผมผมได้ไปดูตัวของ White Paper มานิดนึงแล้วที่เขาบอกว่าโมเดลคล้ายๆ .A หรือว่า Dota ทู เนี่ยชอบนะครับส่วนตัวผมชอบเลยก็ <laughs> เกมเนี่ยแหละที่รอมานานนะครับเกม MOBA นะเออดีมันเรียกว่าเป็นตัวมันเรียกตัวของ monster เป็น chain นะเพื่อนๆแต่ถ้าเรียกเป็น monster นี่ก็หนักอยู่นะเออเกม เอ็น เอฟ ที มีแต่ monster อะไรอย่างนี้ใช่ไหมราคาตอนนี้อยู่ ศูนย์จุดหก นะครับถ้าเพื่อนๆเล่น .A สอง เพื่อนๆก็น่าจะคุ้นๆนะครับอันเนี้ยเออ Shadow นะครับ Shadow Fin หรือเปล่านะครับอันนี้ Muffin Tiny นะครับแล้วก็ Enigma ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับเชื่อมจำชื่อตัวละครคร่าวๆได้ประมาณนี้นะก็เป็นธาตุนะครับส่วนตัวผมชอบ Tiny นะครับ Tiny เพราะผมเล่น Tiny นะเออเล่น Tiny ทับสี่ไงก็เลยชอบนะครับแต่ตัวตัวอื่นๆเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับการสุ่มนะครับเพื่อนๆไอ้ตรงนี้จะเป็นการเดี๋ยวเราไปดูในเรื่องของราคาสุ่มนะก็ตอนนี้นะครับตัวเกมยังไม่เปิดให้ซื้อเออยังไม่ยังไม่สามารถ presale หรือว่าซื้อตัวละครหรือเปิดไข่อะไรได้นะเพื่อนๆก็ต้องรอก่อนนะครับในวันพรุ่งนี้เดี๋ยวไปดูเวลาเพิ่มเติมกันอีกนะตัวนี้เป็น Play to Earn นะครับก็เขาแบ่งเป็นในเรื่องของ phase แล้วนะครับเพื่อนๆก็ผมขอโฟกัส phase หนึ่งก่อนนะนะเออก็ตรงนี้นะครับก็จะมีในเรื่องของ การต่อสู้นะครับก็เอาตัว chain เนี่ยมาต่อสู้แล้วก็ได้เรื่องของ reward นะครับแล้วในเรื่องของตลาดเทรดเนี่ยเออก็จะเปิดนะครับพร้อมกันใน phase หนึ่งตรง partner นะครับผมอยากให้เพื่อนข้ามไปนะครับเพราะตรงนี้มันเกือบทุกเกมนะครับเขาก็ยกไอ้ Binance Smart Chain มา Pancake Swap เนี่ย Pancake Swap เนี่ยนะครับขนาดเป็นเหรียญ scam ยังมีเลยนะก็ยัง partner ยังไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับแต่สิ่งที่น่าสนใจก็คือตัวทีมงานนะครับเขาก็เปิดหน้าเปิดตาเลยนะครับเพื่อนๆ White Paper นะครับเดี๋ยวเราไปดูตัว chain กันตรงนี้นะครับจะเป็นในเรื่องของตัว rank นะครับ rank นี้อ้างอิงกับ .A เลยผมไม่แน่ใจนะครับจะโดนลิขสิทธิ์หรือเปล่านะเออนะจริงๆก็คืออาจจะมาขายในเรื่องของตัวคอนเซปต์อะไรอย่างเงี้ยนะครับเออเกมเราอะทำคล้ายๆ .A นะครับแต่สิ่งที่น่าสนใจก็คือว่าเออตัวของ dev เนี่ยส่วนมากจะมีคนฟิลิปปินส์นะครับเออเดี๋ยวเราไปดูกันนะ โอเคนะครับตรงนี้ก็น่าจะไม่มีอะไรนะครับตรงนี้เป็นตัวละครที่บอกนะครับเออเป็น rank นะแล้วก็ power อืม ตรงนี้จะจะเป็นสัญญาณเหรียญนะครับผมแนะนำนะครับเพื่อนๆใครที่จะเอาสัญญาณเหรียญอะไรเนี่ยเอาใน white paper นะครับหรือว่าหน้าเว็บส่วนตัวที่ผมอะไม่อยากแบบแปะอะไรให้กับเพื่อนๆอะเพราะว่าผมอยากให้เพื่อนอะเออมาหา มาหาตัวสัญญาณมาหาการซื้อเหรียญแบบหน้าเว็บอะไรอย่างนี้ดีกว่านะครับส่วนตัวผมก็ยังกลัวลิงก์อะไรต่างๆเลยนะตอนนี้เออนะครับตอนนี้กลายเป็นโรคขี้กลัวแล้วอ่ะนะครับต่อไปก็จะเป็นในเรื่องของตัวไข่นะครับอ่า stone นะเออตัวนี้นะครับสวยอะคิดว่าเป็นรูปโลกหรือเปล่าเนี่ยฮะ เออ นี่นะครับ ความต้องการเข้าสู่หนึ่งเออเข้าสู่ระบบรายวันหนึ่งการต่อสู้นะครับ เออนี่นะ มันก็บอกวิธีนะครับ อืม ก็ไม่มีอะไรนะ ตรงนี้ผมว่าระบบของตัวเกมอ่ะ เราต้องดูเกมที่แม่งเล่นจริงๆนะครับ แต่ตรงนี้ผมวิเคราะห์ได้แหละนะครับ แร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 นะครับ แรหนึ่งดาว แรสองดาวนะครับ ถึงทั้งหมดห้าดาวนะ ก็เปอร์เซ็นต์ในการ drop นะครับ อยู่ที่ สามเปอร์เซ็นต์ ถ้าถามว่าเรื่องดวงในการสุ่มของผมเนี่ย ไม่ <laughs> นะครับ ตัวละครนะครับอยู่ที่ สิบ เหรียญนะครับ เพื่อนๆสบายใจหายห่วงนะครับ ใช้ระบบของ Oracle นั่นเองนะครับ ตัวละคร สิบ เหรียญไม่ว่าราคาจะขึ้น ไม่ว่าราคาจะลงนะครับ สิ่งที่เราได้ซื้อตัวละครก็คือราคาเพียงแค่ สิบ เหรียญเท่านั้นเองนะครับ อาจจะมีเศษๆนิดๆหน่อยๆนะครับ เพื่อนๆก็ไม่ต้องไปซีเรียสมันนะ แต่ระบบ Oracle นะครับที่ที่เพื่อนๆรู้สึกกลัวกันก็คือว่าถ้ามันขึ้นรุนแรงอะ่ะ แล้วตอนนั้นเราได้ reward นะครับ reward ใช้ระบบ Oracle เออ Oracle เนี่ยปุ๊บนะครับ reward เราได้น้อยใช่ไหม แล้วราคามันตกลงไปแปลว่ามูลค่าที่เราได้น้อยตอนนั้นนะครับ เพื่อนๆระเบิดเลยนะ เออเนี่ยแหละครับ ความน่ากลัวของระบบ Oracle เราต้องดูในเรื่องของทีมงานต่อไปนะครับ อ่ะทีนี้ต่อไปก็จะเป็นในเรื่องของตัวไอ้นี่ผมไม่แน่ใจนะครับว่าไอ้ที่ เจ็ด วันนะครับ เจ็ด เหรียญ สิบห้า วัน สิบสอง เหรียญ เออ อันนี้คืออะไรอ่ะเดี๋ยวลองแปลซะหน่อย ตอนแรกผมดูผมก็แปลไปแล้วนะ อ่า <coughs> เออ นะครับ จ่ายเป็น God นะครับ ราคาถูกกำหนดเป็น อ๋อ เออ เนื่องจากเราจะเราจะปรับโทเค็นชั่วคราวเป็น ได้แก้ไขไม่ต้อง อ๋อ กังวลว่า โอเค โอเค เข้าใจแล้วนะครับ ก็คือจ่ายเป็น God นะครับ ขึ้นอยู่กับราราคาของ Oracle นะครับ เจ็ด วันระยะ โอเคนะครับ ตรงนี้ก็หมดละ Gameplay นะครับ Gameplay ตรงนี้ เอ่อ ใช้ระบบ Oracle อีกแล้วเหรอ Oracle รางวัลจะ drop <laughs> เอ้ย เออนะดีดีมันอาจจะเหมือน ซี ไม ก็ได้นะ เราต้องแบบคิดถึง ซี ไม ดิเพื่อนนะครับ โอเคนะครับ Cryptogodz นะครับ ก็เอ่อมีในเรื่องของ Chainlink ด้วยนะ ไอ Chainlink นี้เหรียญเนี้ยผมก็เก็บไว้อยู่นะ เออ นะครับ พูดถึงระบบระบบนี้นะครับ <laughs> ระบบมันดีนะ ระบบนี้นะครับ มันดีนะเพื่อนๆ <laughs> อ่ะนะครับ ตรงนี้ก็เป็นโทเค็นนะครับ ก็รอรอไปก่อนแล้วกันนะเพื่อนๆ ต่อไป staking นะครับ ก็เกมมันต้องมี staking อยู่แล้วแหละ เพื่อไม่ให้ pool เหรียญมันหมดเร็วๆนะครับ อ่ะ ตรงนี้นะครับจะเป็นในเรื่องของ supply นะครับ ก็จะมีทั้งหมด เจ็ดสิบสี่ เอ็ม นะครับ ใช้หน่วยทั้งหมด สิบแปด หน่วย สามารถขอใช้ สิบแปด หน่วยกันหมดนะครับเพื่อนๆ เอาสัญญาณตรงนี้ไปหาเหรียญใน PooCoin PancakeSwap ได้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นในเรื่องของตัวล็อกล็อกเหรียญนะครับ ว่าตัวเหรียญมันเป็นยังไงสภาพคล่องของตัวเหรียญนะครับ เออ นี่ไงตัว dev เนี่ยครับได้ แปดเปอร์เซ็นต์ เออ เนี่ยมันก็จะมีในเรื่องของ Pre-sale เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ Public Sale นะครับ แล้วก็ แอล พี นะครับหรือว่าสภาพคล่องเป็นยังไงนะเพื่อนๆ โอเคนะตรงนี้เดี๋ยวผมขอข้ามไปแล้วกัน ต่อไปเรามาดูตรงนี้ดีกว่าเพื่อนๆที่น่าสนใจนะครับตัวทีมงานตอนแรกผมคิดว่าเกมนี้ไม่มีทีมงานเว้ยเออเกมนี้มีทีมงานนะนะครับนี่ทีมงานส่วนมากผมก็ตกใจไงเพราะว่าเฮ้ยเขายกมาว่าเป็นคล้ายๆ .a แปลว่าทำไมต้องเป็น .a ใช่ไหมเราก็มีคำถามนะครับแปลว่าเนี่ยเพื่อนๆเห็นไหมเออนะครับประเทศฟิลิปปินส์เนี่ยเขาเล่น .a นะครับโอ้โหเขาบ้าเล่น เขาบ้าเล่นมากเพื่อนๆฟิลิปปินส์นะครับเขาชอบเล่น .a นะ เป็นเป็นอะไรที่ถ้าเพื่อนๆเล่น .a อยู่แล้วอ่ะน่าจะเข้าใจนะครับ อ่ะตรงนี้เป็นทีมงานนะครับเยอะนะครับทีมงานเยอะแปลว่าเกมนี้ก็ โอกาส luck น้อยนะครับโอกาส luck น้อยแต่โอกาสเออที่ที่ตัวของ ตัวของ dev จะพัฒนาเป็นยังไงเนี่ยเราก็ต้องติดตามโปรเจกต์นี้นะครับไปอีกเออเดือนหน้านะครับเกมแต่ละเกมอ่ะมันก็มีความของตัวทีมงานนะครับมันเป็นยังไงอะไรอย่างนี้นะเพื่อนๆก็น่าจะสัมผัสในเรื่องของตัวทีมงานถ้าใครเล่นเกมมาเยอะนะครับทีมงานไหนดีเราก็ว่าดีนะครับทีมงานไหนอยู่ดีๆก็ปิดทีมงานไหนดีอยู่ดีๆก็เปิดอะไรอย่างเงี้ยเราก็ เราก็ไม่มั่นใจนะครับคือตอนเนี้ยนะครับเกม เอ็น เอฟ ที อ่ะเขาใช้ในเรื่องของความเชื่อมั่นโดยการเปิดเปิดหน้ากันเยอะแล้วนะครับแต่ถ้าใครที่ย้อนหลังกลับไปสามเดือนที่แล้วถ้าเพื่อนๆเข้าเกม เอ็น เอฟ ที อ่ะไม่มีเกมไหนที่จะเปิดหน้าตาเลยนะเพื่อนๆพร้อมที่จะแบบว่าระเบิดนะครับเกมเว็บไซต์ยังไม่ระเบิดนะครับแต่ตัวของโทเค็นระเบิดไปก่อนนะครับไม่มีการอัปเดตไม่มีอะไรเลยเออลาหายตายจากกันไปอะไรอย่างนี้นะแต่พอพอมาถึงเดือนนี้นะครับที่ผมทำผมรู้สึกว่าเกมหลายๆเกมเริ่มเปิดหน้าตากันเยอะละเพื่ออ่าซื้อความเชื่อมั่นสำหรับนักลงทุนหรือว่าคนที่เล่นเกมนะเออตรงนี้ผมว่าเป็นอะไรที่พัฒนาเร็วนะครับภายในปีหน้าเพื่อนๆก็จะได้เห็นเกม e-sport หรือว่าเกมต่างๆนะครับมาทำในเรื่องของโทเค็นหรือใช้ระบบบล็อกเชนเยอะมากขึ้นนั่นเองโอเคนะครับเดี๋ยวเราไปดูในเรื่องของราคา Presale กันดีกว่านะครับ อ่าตรงนี้นะราคา Presale นะครับตอนนี้ราคาอยู่ที่ ศูนย์จุดสามเจ็ด บี เอ็น บี นะครับใช้ บี เอ็น บี ในการซื้อนะครับผมไม่แน่ใจว่าเขาให้เป็นเหรียญก๊อตหรือเปล่าแต่เนี่ยเขาโชว์เป็นมูลค่านี้ราคาตรงนี้เท่าไหร่ครับก็คือสิบเหรียญนะครับเพื่อนๆสิบเหรียญกว่าๆนั่นเองก็ใช้เวลาเออตอนนี้ cooldown อยู่นะหนึ่งวันนะครับยี่สิบชั่วโมงแปลว่า ประมาณวันที่สิบหกนะครับสิบหกเพื่อนๆก็ต้องมารอนะครับผมทั้งหมด หนึ่งพัน หนึ่งหมื่นห้าพัน ตัว นะครับ หนึ่งหมื่นห้าพัน อ่าเชนก็ใครมีโชคใครมีอะไรก็ลองดูนะครับเรื่องของ whitelist ผมไม่เห็นจริงๆนะครับเพื่อนๆก็บอกผมก็ได้นะ ว่ามันมีในการซื้อ whitelist มีอะไรหรือเปล่าส่วนตัวถ้าผมซื้อได้ผมก็ซื้อถ้าซื้อไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับมันก็เออกดไม่ทันอะไรก็แล้วแต่มันไปนะแต่อย่างน้อยก็เป็นเกมหนึ่งที่ผม list ไว้ในรายชื่อนะครับเพราะว่าส่วนตัวชอบด้วยเออชอบตรงที่มันมีทีมงานแล้วก็ตัวของเอ่อที่ใช้โมเดลนะครับโมเดลที่พูดถึง Dota ทู นั่นเองนะก็ประมาณนี้นะครับก็ที่ผมจะบอกมาซื้อเหรียญผม เอ่อไม่ซื้อแล้วกันนะครับเพื่อนๆ <laughs> เดี๋ยวรอราคามันนิ่งกว่านี้นะครับเออรอราคาอะไรต่างๆถ้าเพื่อนๆอยากซื้อเก็งกำไรก็ซื้อได้แต่ผมว่ามันขึ้นสูงเกินไปละเออก็รอราคาอย่างที่ผมบอกนะครับให้มันนิ่งๆนะครับอาจจะเป็น ศูนย์จุดหก อาจจะซื้อไว้สักสิบเหรียญก็ได้ให้มันถ้าซื้อไว้สักสิบเหรียญมันขึ้นไปหนึ่งเหรียญได้นะครับหรือไปยืนอยู่ที่เอ่อสองเหรียญอันเนี้ยก็ลองรอติดตามไปแต่อย่าลืมนะครับเพื่อนๆระบบ Oracle แค่ถือก็ได้กำไรแล้ว <laughs> โอเคนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ Cryptogodz ข้อมูลตรงไหนที่ผมอาจจะตกหล่นไปหรือว่าพูดผิดไปผมก็ขออภัยเพื่อนๆด้วยนะครับผมอยากให้เพื่อนๆอ่ะเอ่อฟังเป็นแนวทางสำหรับในการลงทุนหรือว่าต่อยอดสำหรับเพื่อนๆแล้วกันนะครับเพราะว่าไอ้ตัวเนี้ยผมว่าเพื่อนๆไปศึกษาเพิ่มเติมกันได้ทุกคนมีประสบการณ์กันหมดแล้วนะครับแต่ถ้าใครที่เป็นผู้เล่นใหม่จริงๆอ่ะผมว่าเพื่อนๆต้องไปศึกษาขั้นตอน เอ็น เอฟ ที ที่ไม่ใช่ต้นน้ำดีกว่านะครับต้นน้ำความเสี่ยงความเสี่ยงของต้นน้ำก็คือว่าเราไม่รู้อะไรในอนาคตนอกนอกเหนือจากนี้แล้วเงินที่เราเอามาลงทุนหรือว่าจะมาเล่นเกมนี้ต่อเราเอาเงินไอ้ตัวนั้นอ่ะกลับไปไปเออกลับไปเกมที่เราเล่นอยู่ที่มันได้เงินปัจจุบันไม่ดีกว่าอีกหรอนะครับอย่างเรามีสองทางเลือกนะครับเพื่อนๆทางเลือกอีกตัวหนึ่งคือทางเลือกที่เสี่ยงเสี่ยงมากนะครับอีกทางเลือกคือเสี่ยงน้อยเออเนี่ยเพื่อนๆก็จะมีทั้งหมดสองทางเลือกที่จะเดินไปนะครับเออแต่ถ้าเกมนี้เพื่อนๆคิดว่าโอเคมันเป็นทางเลือกที่เสี่ยงน้อยเพื่อนๆก็ถือเหรียญก็ได้นะครับแต่ส่วนตัวผมมันจะมาซื้อเหรียญนี้ประมาณเอ่อ ห้าพัน กว่าบาทนะครับ ห้าพัน ถึง หนึ่งหมื่น ก็จะซื้อไว้เฉยๆเนี่ยแหละนะครับเพื่อนๆก็หลังคลิปเพราะว่าผมลืมไปนะครับว่าช่วงนี้ต้องเออช่วงนี้ซื้อซื้อเหรียญซื้ออะไรไม่ให้ดูไม่ได้อะเพื่อนๆเดี๋ยวมันผิดกฎหมายว่ะ <laughs> เออนะก็เข้าใจกันนะครับเพื่อนๆโอเคนะก็ประมาณนี้เอาไว้เจอกันใหม่ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมครับผมบ๊ายบายจ้า